สวัสดีครับพบกับผมครูบอยนะครับวันนี้จะมาสอนการวางคอร์ดในคีย์ C major scale นะครับว่ากลุ่มคอร์ดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับจะมีคอร์ดที่หนึ่งคอร์ด C คอร์ดที่สอง D minor คอร์ดสาม E minor คอร์ดสี่เป็น F นะครับคอร์ดห้าเป็น G นะครับคอร์ดหกเป็น A minor นะครับคอร์ดเจ็ดเป็น B diminished นะครับก็จะมีหนึ่งเป็นคอร์ด C นะครับการวางนิ้วก็คือจะมีเป็นโน้ตโดมีซอนนะครับ คอร์ดแรกคือคอร์ด C ผ่านไปนะครับต่อไปจะเป็นคอร์ดที่สองของสเกล C major นั่นคือคอร์ด D minor นั่นเอง คอร์ดที่สองของ C major scale เรียกว่า D minor นะครับก็จะมีโน้ตตัวเรตัวฟาตัวลาเป็นต้นนะครับคอร์ดต่อไปครับคอร์ดที่สามของสเกล C major นั่นคือคอร์ด E minor นั่นเองนะครับ คอร์ดนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับก็คือจะเป็นโน้ต E นะครับก็คือเป็นตัวมีนั่นเองนะครับโน้ตต่อไปโน้ตตัวที่สามก็คือจะเป็นโน้ตตัวซอนนะครับโน้ตตัวที่ห้าก็คือจะเป็นโน้ตตัว B นะครับแล้วก็คอร์ดที่สี่ครับเรียกว่าคอร์ด F นั่นเองครับเล่นยังไงครับมาดูกัน